ครับ ก็วันนี้ก็มาเตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ก็วันแข่งฟุตบอลวันที่ 18 19 ครับ ก็ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้มากันอวนกันได้ แล้วก็เย็บอวนที่กาด ตาข่ายที่กาดนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวไปทุกทรายมาถมแถวๆ ที่ลุ่มครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ มาคอยชมบรรยากาศในสนามฟุตบอลแห่งใหม่ของพวกเราในวันที่ 18 19 นี้นะครับ โอเค มา
น่ะ ก็เลี้ยงไม่แล้วเปล่า นู่น นู่น นู่นแหละกุ้ง นู่นบ่าว นู่นเต็มหมดนู่น อ่ะ ก็เลี้ยงไหม เอาญาติ นู่น นู่น ก็เลี้ยงไหมแล้วนี่ อ่ะ ก็ทำแต่เรียกนกเลยไหมหรอ ไม่ญาติ นู่น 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 โอ้ย มาเต็มหมดแล้ว อ๋อ นู่นนก อ๋อ นู่น เฮ้ย โอ้ ช่วยอย่าดู นู่น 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 โอ้ มาจากไหนกันนี่ อ๋อ โอ้โห มาจากไหนครับ นู่น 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 ฮะ นั่นเนอะ โอ้ นู่น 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 แน่เลย โอ้โห นกไรญาติ
ไม่รู้ เดี๋ยวว่าก็อยู่ที่ อันนี้ไม่ ออกยาวว่านี่ ตัวแม่มา
วังนู่นอะไรนี่ ขึ้นทางนี้นี่ ทางนี้เดี๋ยวรุ่น
ได้เลยกองยังยัด
เออ ตัด ตัด เอาเบ็ดเอา ได้แล้ว นี่ตายใส่
เหลือใช่ ไม่ชอบก็ใส่ ไอ้โจ้ใส่เหมือน ใส่สีดำ สีดำตายนี่
ได้เลย ได้ อ๋อ ได้เลยเด้อ ไปนั่น ราดหน้าได้ เอาราดหน้าว่า เออ ใช่ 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 ช่วยน้องหน่อย
ลงไป ลงไป ดูความไปทำบ้านนู้นเลย เอาไปแมคโครดีกว่า มาขุดทรายนี่ ขุดทรายดีกว่า นี่ทราย
ออกไปนู่นอะเดี๋ยว โอ้ นี่ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็บรรยากาศในสนามฟุตบอลนะครับ สนามตอนนี้ทีมงานก็ทำเสร็จแล้วครับ ก็เหลือตอนนี้นี่ทราย ทรายก็เกือบแล้วเสร็จเลยครับ นี่ทราย แล้วก็ตู้นะครับ ตู้เย็บอวนเย็บอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เทตู้ครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยทีมงานมาช่วยกันเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม เต็มที่เลย เตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อมวันที่ 18 นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่สนามนี่ครับ โนมัสยิดนะครับ มัสยิดก็อยู่ในหลังนี้เลยครับ ท่านใดที่ได้เห็นทางเฟซก็มาดูนก็มาจอดที่มัสยิด แล้วก็มาจอดรถ แล้วก็ลงที่สนามนี้ได้เลยครับ สนามใหญ่โตครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วก็วันไหนล่ะอยู่นู้น ต่อเช้า ต่อเช้าวันเย็น ตี 4 มาพบกันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวต่อเช้าเรามาเอาเต็นท์ลงจุดนี้ครับ ลงจุดนี้ครับท่านผู้ชม ก็มารวมกันเยอะๆ นะครับ งานกุศลมัสยิดบ้านดูหุ่นนะครับ ตี 4 ต่อเช้า ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งอวน กันฟุตบอล แล้วก็ทรายครับท่านผู้ชม โอเค เราเดินทางต่อแล้วไป